สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการวิจัยวาไรตี้ รายการที่จะทำให้เรื่องวิจัยเป็นเรื่องง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คิด วันนี้นะคะ พี่น้ำนุ่นพาน้องๆมาที่นิทรรศการปริศนาแห่งเปลือกหอย Secret of Shells ซึ่งเป็นการร่วมมือกันนะคะของ สาม หน่วยงานได้แก่อุทยานการเรียนรู้ ที เค Park องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาน้องๆมาเรียนรู้เรื่องของหอย หอยเนี่ยเขาอยู่บนโลกเรานะคะมากว่า ห้าร้อยห้าสิบ ล้านปีแล้ว จะมีความน่าสนใจอย่างไรสำคัญกับพวกเรามวลมนุษยชาติขนาดไหน วันนี้พี่น้ำนุ่นจะพาน้องๆไปหาคำตอบกับนิทรรศการปริศนาแห่งเปลือกหอยไปเลย กิจกรรมภายในงานนะคะของนิทรรศการปริศนาแห่งเปลือกหอยก็จะมีบูธต่างๆ ให้เด็กๆเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรม ได้รับทั้งความรู้ได้รับทั้งความสนุกสนาน และเด็กๆนะคะก็จะมีใบกระดาษหนึ่งใบ เอาไว้ไปเข้าฐานแล้วก็มาสแตมป์เมื่อสแตมป์ครบเสร็จแล้ว เด็กๆก็จะได้ไปร่วมกิจกรรม ที เค Workshop จับทะเลมาใส่แก้ว แล้วก็จะได้รับของรางวัลแบบนี้กลับบ้านนี่เป็นเทียนนะคะ ที่เราตกแต่งจับทะเลจับทราย จับเปลือกหอย มาใส่แก้วค่ะ น้องๆขาหอยเต็มไปหมดเลยค่ะ ในงานนิทรรศการครั้งนี้ แต่ว่าวันนี้งานวิจัยที่พี่น้ำนุ่นจะพาน้องๆไปเรียนรู้กัน ไม่ใช่หอยเหล่านี้ และเป็นหอยที่ไม่ธรรมดา เพราะมันคือหอยทากดิดึบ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  <laughs> อันนี้ไม่มีชีวิตนะคะ เป็นแค่เปลือกหอยเฉยๆค่ะ แต่ว่าเราจะพาน้องๆไปพบกับหอยแบบมีชีวิต ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อาจารย์ค่ะอยากให้อาจารย์เล่าเรื่องความสำคัญของหอยทากกับมวลมนุษยชาติของพวกเราก่อนได้ไหมคะ
โอ้คำถามน่าสนใจครับ หอยทากเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นชีวิตเหมือนกับเรานะ เกิดมาก่อนเราต้องเป็นร้อยล้านปี หน้าที่สำคัญของหอยทากก็คือหอยทากช่วยกำจัดพวกขยะในในชั้นแรกๆนะก็คือเป็นเทศบาลให้มนุษย์อะ
ค่ะ อย่างเราพอจะแบ่งสายพันธุ์หรือว่าสปีชีส์ของหอยทากได้ประมาณกี่สายพันธุ์บนโลกใบนี้คะอาจารย์
บนโลกนะครับตอนนี้ก็ สองสามหมื่นแล้วนะ คนไทยจะรู้จักสายพันธุ์หลักๆเผอิญไปรู้จักหอยหอยที่เป็นสปีชีส์ต่างถิ่นนะเขาเรียกเอเลี่ยนน่ะ
อา
คำว่าเอเลี่ยนเนี่ยมันแปลว่าต่างถิ่นต่างที่ต่างทางอะนะ
ค่ะ
ใครไม่รู้ไปจับเอามาจากประเทศแอฟริกาแล้วก็มาไว้ที่ประเทศเราเนี่ย
หอยทากเอเลี่ยนกับหอยทากปกติ อาจารย์พอจะมีคำแนะนำสำหรับใครที่อยากจะแยกแยะว่าอันไหนหอยทากจริงๆ อันไหนหอยทากเอเลี่ยนไหมคะ
ก็หอยทากเอเลี่ยนที่ดังๆตอนนี้ก็คือหอยแอฟริกานะฮะตัวลายแดงๆถ้าตัวที่ยุ่งยากกว่านั้นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญดูให้ฮะตอนนี้การแยกก็คือว่าเห็นเปลือกลายนั้นใช่เลย
ค่ะ อืม วิธีการแบ่งแยกแบบง่ายๆที่ที่เด็กๆพอจะเข้าใจเขาใช้วิธีการแบ่งแยกยังไงที่เราจะแบ่งแยกเป็นสายพันธุ์คะอาจารย์
ฮะ แบ่งเป็นประเภทเนี่ยอาจจะแบ่งประเภทหอยที่อยู่บนต้นไม้เขาเรียกหอยต้นไม้
อ่าหอยบนต้นไม้ค่ะ
หอยที่อยู่บนพื้นดินหอยพื้นดิน
ค่ะ
หอยอยู่ในถ้ำหอยในถ้ำ
ค่ะ
หอยอยู่ผนังหินปูนก็จะเป็นพวกหนึ่ง
อ๋อแสดงว่าใช้วิธีการอยู่ของหอย
เอาตามถิ่นที่อยู่อาศัยแล้วก็ระบบนิเวศในเชิงของความปฏิสัมพันธ์กับในธรรมชาติในเรื่องของการกินอาหารเนี่ยเราใช่
การกินค่ะ
ไหมฮะหลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาดูลงรายละเอียดเนี่ยลักษณะรายละเอียดเช่นลักษณะของเปลือกเป็นยังไงสีสันเป็นยังไง
อื
ลำตัวเป็นยังไงนะฮะรูปร่างอะไรเงี้ยอันนั้นก็จะลงไปลึกๆไปไปลงไปรายละเอียดเรื่อยๆจนไปถึงสปีชีส์หรือชนิด
ม สปีชีส์ชีวภาพของเขา
สายพันธุ์ ใช่ครับ
ไม่ทราบอะค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
สี่ร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
สิบหกแล้วกันค่ะ
ยี่สิบแล้วกันค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดความรู้จากทางสกวนะคะที่ได้รวบรวมเรื่องของหอยทากบกทรัพยากรชีวภาพที่ทรงคุณค่าของไทยของเราหลายๆคนนะคะอาจจะรู้จักหอยทากเพียงแค่ประมาณบางคนรู้จักสิบชนิดยี่สิบชนิดแต่ว่าจริงๆหอยทากในประเทศไทยของเราเยอะมากหกร้อยกว่าสายพันธุ์เลยค่ะ ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่น่าสนใจมากๆอย่างงานวิจัยของอาจารย์สมศักดิ์เอง
ครับ
ก็สามารถค้นพบสปีชีส์ใหม่หรือว่าสายพันธุ์ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาจารย์พบมาอีกกี่สายพันธุ์คะที่เจอขึ้นมาใหม่
ตอนนี้ก็ประมาณสองร้อยแล้วครับที่เป็นสปีชีส์ใหม่ของโลกนะครับ
ค่ะงั้นอันนี้แสดงว่าอาจารย์รวมกับหกร้อยที่มีของเราแล้วใช่ไหมคะ
รวมอยู่ในหกร้อยนั้น
รวมอยู่ในหกร้อยก่อนหน้านี้แสดงว่ามีสี่ร้อยอาจารย์พบอีกสองร้อยกว่ารวมเป็นหกร้อยกว่าสายพันธุ์
ครับ
อาจารย์คะแนวโน้มที่เราจะค้นพบ หอยสายพันธุ์ใหม่ที่เป็นหอยทากมีอีกเยอะไหมคะ
มีเยอะครับตอนนี้มี paper ที่อยู่ในไลน์ที่เรากำลังตีพิมพ์ผลงานนี้ล่าสุดอีกหกหรือเจ็ดชนิดซึ่งเราไม่ได้ ยังไม่ได้นำมารวมอยู่ตรงนี้นะฮะแล้ว
อืม
คิดว่าน่าจะไปเป็นร้อยเพราะว่ามีคนทำนายว่าบ้านเราเนี่ย นะผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเนี่ยบอกว่ามันน่าจะไปเกือบถึงพันชนิดอะ
เด็กๆรู้จักเมือกหอยทากไหมคะ
รู้จัก
เป็นแบบไหน
มันก็เป็นเมือกเมือกเหนียวเหนียวเป็นน้ำ
เหนียวเหนียว เหนียวเหนียว
ไม่ครับ
ไม่รู้จัก
ที่เขาเอามาทำครีมกันปะคะ
อ่าเราเราเคยสัมผัสไหมคะ
ไม่อะค่ะ
เคย เห็นเขาว่าทำเครื่องสำอางกันนะคะ
หอยทากนี่กลายมาเป็นสัตว์บกเดิมหอยมันอยู่ในน้ำใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เพราะนั้นสิ่งแรกที่ต้องแก้ปัญหาคือว่าตัวต้องชุ่มตลอดเวลา
อ๋อ
ตัวชุ่มไม่ชุ่มเปล่าเพราะเราเดินไปเนี่ยเชื้อโรคมันเยอะ
อืม
ทำไงเขาก็สร้างเป็นสารเคมีออกมา
ค่ะ
ฆ่าแบคทีเรียเพราะนั้นเมือกนี่มีทั้งสารที่ทำให้ผิวหนังเนี่ยกระชับ ชุ่มชื้นนะ แล้วก็ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อราที่จะมาเกาะ
อืม
ตอนนี้คือสารที่อยู่ข้างในนะเนี่ยเมือกเมือกที่เราใช้จะมาจากเนื้อเยื่อนี้เนี่ยเนี่ยแต่เมือกมันจะออกมาจากตรงนี้มันจะเลี้ยงตัวมัน
ค่ะ
แล้วเราก็จะใช้เมือกจากตรงนี้ที่เราเรียกว่า mantle
อืม อย่างหอยทากบ้านเราอะค่ะ เมือกของของหอยทากบ้านเรามีจุดเด่นที่แตกต่างจากของเมือกหอยทากต่างประเทศยังไงบ้างคะอาจารย์
มีจุดเด่นครับ เพราะว่าหอยทากของเราเนี่ยเป็นหอยทากในเขตร้อน หอยทากที่ใช้กันทั้งโลกเนี่ยเป็นหอยทากที่อยู่ในประเทศเขตหนาว
อืม
เมื่อเอามาพิสูจน์แล้วเนี่ยหลังจากที่ทดลองในห้องแลบเนี่ยสามารถจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้กว้างกว่า สามารถจะทำให้เกิดการรักษาเรื่องไอ้ดูแลเรื่อง
อืม
antioxidant อะไรต่างๆนะเรื่องเชื้อไอ้เรื่องสาร ยู วี เนี่ยได้ดีกว่า
อาจารย์คะอยากให้อาจารย์เล่าเรื่องสารานุกรมให้เราฟังหน่อยเป็นสารานุกรมหอยทากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความที่ผลงานวิจัยถึง สามสิบ ปี ค้นพบหอยทาก หกร้อย สายพันธุ์ เพราะนั้นประจวบกับเวลาการฉลองครบ ยี่สิบห้า ปีของสกวพอดี
ค่ะ
เพราะนั้นเราคิดอะไรให้ต้องคิดให้ใหญ่เลย เพราะว่าของเรามีเยอะ ก็เลยทำเป็นลักษณะสารานุกรม แทนที่จะเขียนหนังสือธรรมดาเนี่ยนะ เป็นสารานุกรมที่จะพูดถึงหอยทากในทุกแง่มุม
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่การพัฒนาการของเมือกหอยทาก จากที่เป็นเมือกนี่ถูกนำพัฒนามาเป็นเวชสำอาง
คือบริษัทเราที่เรียกสยามสเนลเนี่ยเป็นบริษัทที่เราซื้อ license จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคือผลงานวิจัยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเป้าหมายที่เราเป้าหมายสูงสุดเราคือเราต้องสร้างแบรนด์ของประเทศให้ได้
ค่ะ
เพราะวันนี้เราความรู้เราวิจัยมาตั้ง สามสิบ ปีเรารู้แล้วล่ะว่าเมือกของเรานี่ดีสุดยอดแล้ว จากสยามสเนลตอนนี้เราก็กลายมาเป็นชื่อแบรนด์ว่า Snail Eight นะครับ
Snail Egg
ผลิตภัณฑ์ตัวแรกเนี่ยก็คือเราเรียกว่าเซรั่ม original ซึ่งนี่คือของเราแท้ๆ
ค่ะ ค่ะ
จากเมือกหอยทากกรองออกมาแล้วเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นะครับคุณสมบัติถึง แปด ประการ ลดริ้วรอยต่างๆนะความกระชับฆ่าเชื้ออะไรต่างๆนะ
ค่ะ
antioxidant อะไรพวกนี้นะ
อ๋อค่ะอันนี้คือเซรั่มตัวแรก
นะครับเซรั่มตัวแรก นะครับ
หลังจากนั้นตอนนี้เบ็ดเสร็จมีกี่ผลิตภัณฑ์คะ
มีหกผลิตภัณฑ์นะครับตั้งแต่
หกผลิตภัณฑ์เซรั่ม แล้วก็มีอะไรอีกคะ
เซรั่ม whitening
เซรั่ม whitening เสริมสร้างความขาวอ่า
นะครับ ก็มีเซรั่มอยู่ ครับ
มี day cream night cream
แล้วก็มีเรามีกันแดดนะครับเนี่ยครับ sunscreen นะครับเนี่ย
กันแดดด้วยค่ะคุณผู้ชม หนูขอลองเนื้อได้ไหมคะอาจารย์
ได้เลยครับลองเลยครับ
อุ๊ยกลิ่นหอม
นะครับ ตอนนี้ขายดีมากนะครับ คนที่ไปโดยเฉพาะพวกอยู่สนามกอล์ฟเนี่ยนะโอ้ดีมากเลยครับ
ค่ะ อ๋อเขามา มาซื้อไปใช้เหรอคะ แล้วก็มีมาร์กด้วยใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็จะมีมาร์คสอง สองตัวคือมาร์ค whitening face mask นะครับ ที่สำคัญก็คือตอนนี้สินค้าเราทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่เขาเรียก modern trade ใช่ไหมฮะแทบทุกร้านแล้วนะครับ
อืมอ๋อ ค่ะ บอกได้เต็มปากเลยว่าเป็นแบรนด์ไทยที่ go inter
เป็นแบรนด์ไทย go inter แล้วครับ
ได้อย่างเต็มปากคือไปขายสู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางมาเที่ยวไทยแล้วเขาก็ซื้อกลับบ้านไปด้วย
ชาวต่างชาติ ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หนูอยากให้อาจารย์ฝากแรงบันดาลใจจากงานวิจัยที่มันต่อยอดออกมาเป็นอาชีพได้อะค่ะ
ก็อยากฝากให้คนไทยเลยล่ะครับว่าเรามีของดีนะ วันนี้ถ้าคนไทยสนับสนุนคนไทยนะครับ เราจะเป็นผู้นำเราจะมีความภูมิความภาคภูมิใจของคนไทย แล้วผมเชื่อว่าผมสามารถเราสามารถสร้างงานให้กับคนทั้งประเทศทุกระดับเลย ใช่ครับ
วันนี้หนูภูมิใจเกินอาจารย์ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
เลยค่ะ
ครับ
อย่างน้อยวันนี้เราสามารถตอบได้แล้วว่างานวิจัยที่มักจะถูกกล่าวว่างานวิจัยขึ้นหิ้งตอนนี้ขึ้นห้างแล้ว
ขึ้นหิ้ง ขึ้นห้างแล้ว
และเราเปลี่ยนจากงานวิจัยที่อยู่ในกระดาษเป็นกระดาษเงินได้แล้วด้วยค่ะ
กระดาษเงินกระดาษครับ ได้แล้วครับ
วันนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจดีๆนะคะ ให้กับเด็กรุ่นใหม่
ครับ
ที่อยากจะพัฒนางานวิจัยให้กลายเป็นอาชีพและรายได้
ครับ ได้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับยินดีมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณครับ
บุ๊กวาไรตี้ช่วงนี้นะคะ พี่น้ำนุ่นจะมาแนะนำหนังสือเกี่ยวกับหอยทากให้กับน้องๆสามเล่มค่ะ เล่มแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ วรรณกรรมเยาวชนเล่มนี้นะคะ หอยทากผู้ค้นพบประโยชน์แห่งความเชื่องช้าของตน ซึ่งวรรณกรรมเล่มนี้เขาได้พูดถึงประโยชน์ของความเชื่องช้าของหอยทาก ทำไมมนุษย์เราจะต้องใช้ชีวิตกันอย่างเร่งรีบ ในเมื่อความเชื่องช้าก็มีประโยชน์เหมือนกัน ไปต่อกันเล่มที่สองนะคะ เป็นหนังสือภาพเกี่ยวกับหอยทาก เล่มนี้น่ารักมากเลย เพราะว่าหนังสือเล่มนี้คือ Snail Where are you นี่เราจะไปตามหาหอยทากกัน คือเขาจะเป็นหนังสือภาพใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีการเจาะรูเอาไว้ ให้ทายว่า เอ๊ะ Where are you Snail ไปต่อเล่มที่สามกันดีกว่าค่ะ สารานุกรมสัตว์น้ำในทะเลไทย Thailand Underwater World นั่นเองนะคะ ซึ่งเล่มนี้ก็จะมีทั้งภาพที่ถ่ายออกมาได้สวยมากๆ แล้วก็บอกถึงเรื่องราวรายละเอียดต่างๆเอาไว้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ใครที่อยากจะหาความรู้หาข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์น้ำในทะเลไทย สามารถนำหนังสือเล่มนี้ไปเป็นข้อมูลกันได้ค่ะ วันนี้นะคะหมดเวลาของรายการวิจัยวาไรตี้แล้ว น้องๆสามารถติดตามงานวิจัยของเราย้อนหลังได้ที่ ที วี ดอท ที อาร์ เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ส่วนตอนนี้นะคะพี่น้ำนุ่นขอพาหอยทากกลับคืนสู่ธรรมชาติก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ